สวัสดีครับวันนี้ อ่าผมก็มีของเล่นใหม่นะฮะ เป็นเจ้า Milwaukee M สิบสอง FVCL-0 นะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ จาก ทางร้านค้านะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หกพัน ปลายๆนะฮะ ก็ สำหรับตัวนี้มันคืออะไรนะครับ มันคือเครื่องดูดฝุ่นครับผม มันเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เอาไว้ใช้สำหรับไซต์งานนะครับ ไซต์งานก่อสร้างแล้วก็ดูดวัสดุ ดูดฝุ่นวัสดุก่อสร้างต่างๆ พวกเศษไม้ เศษปูน เศษคอนกรีต เศษเจาะอะไรต่างๆ แรงดูดมันค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็พกพาไปไหน ค่อนข้างง่ายนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นของ Milwaukee แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ เอ็ม สิบสอง นะครับ ดูข้างในบ้างดีกว่านะครับ อ่า นี่เมื่อวานผมได้ลองเล่นไปละ เอาไว้ดูดฝุ่นในรถยนต์ อื้อหือ มันค่อนข้างเยี่ยมมากเลยนะครับ เหมาะมาก อ่า เปิดมา ปึ๊บ ก็จะมีสาย นะครับ ตัวนี้สายดูด จริงๆมันยืดได้ยาวมากนะครับ ยืดได้ค่อนข้างยาวเลยแหละ คือมันก็ไม่ได้ยาวมากนะ แต่ว่ามันก็ถือว่าพอดีอ่ะ อืม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบแบตเตอรี่ ค่อนข้างแน่นเว้ย ช่องเสียบแบตเตอรี่ผมใส่ เอ็ม สิบสอง หก หก แอมป์นะฮะ โอเค แล้วก็จะมีตัวหัว หัวดูดแบบ ปากกว้างนะครับ ก็ ไม่กว้างเท่าไหร่หรอก แต่ก็ถือโอเค อืม อ่า มันจะช่องเสียบลงล็อก แล้วก็ ช่องดูดแคบ เสียบเข้าไปเลยนะฮะ โอเค คราวนี้พอเราจะมาลองใช้งานกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า ตัวนี้จะมี อยู่สอง speed นะครับ speed speed หนึ่ง กับ speed สอง ก็คือจะแรงขึ้นไว้ง่าย โอเค ครับ แล้วสำหรับอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันก็จะ เป็นด้านที่ลมออก ซึ่งหมายความว่าไอ้ตัวด้านที่ลมออกเนี่ยของมันเนี่ย ก็สามารถ เป็น blower ได้ในตัวด้วยนะครับ ความเจ๋งของมัน อ่า วิธีการที่จะทำให้ด้านหนึ่งเป็น blower ในตัวนะครับ ก็ต้องแกะ อ่า แล้วก็ บิดตัวนี้ออกมา ด้านไหนวะ อ่า ด้านนี้ กึ๊ก ล็อก อ่า นี่ หลุดมาละ เสียบเข้าไป อืม เนี่ยล็อกแล้วฮะ คราวนี้เราก็จะกลายเป็นด้านเป่าได้ พอได้ นะฮะ เยี่ยมมากเลยนะฮะ อ่าวิธีคลายล็อก แล้วก็กลับออกมา ก็มาเสียบไว้เหมือนเดิม จุดล็อกละอยู่แล้ว การจัดเก็บ สวยงามครับผม เป็นการออกแบบที่ค่อนข้าง perfect เลยแหละแล้วก็สำหรับ ช่องเก็บฝุ่นของมันนะครับ จะอยู่ตรงนี้ อ่า เนี่ยผมดูด พวกเศษฝุ่นในห้อง ลองดูเล่นๆนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยแหละ อันนี้จะเป็น อ่าฟิลเตอร์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอช อี พี เอ อือฮึ ครับ ตรงนี้ก็สามารถถอด แล้วมาเคาะได้นะครับ อืม ฝุ่นเยอะ ครับผม อือฮึ โอเค ฝุ่นเยอะเลยเลยทีเดียว อันนี้ผมเอาไปดูดฝุ่นในรถมาด้วยนะครับ ค่อนข้างดีเลยแหละผมว่านะ ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าใช้ในชีวิตประจำวันแบบบ้านๆเนี่ยนะครับ ที่แบบไม่ได้ไปใช้งานใช้งานก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ย เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันประจำบ้านเนี่ย ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยแหละ เราอาจจะเอาไปดูดฝุ่นในครัวบนครัวหรือ บน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บนเคาน์เตอร์ครัว อ่า เอาไปดูดฝุ่นในรถ หรือว่าไปดูดฝุ่นลากไปดูดในโรงจอดรถ ไปดูดฝุ่น ที่มันที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้โดยที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ค่อนข้างเหมาะเจาะเลยแหละ น้ำหนักก็ค่อนข้างพอประมาณนะน้ำหนักดีประมาณสัก คิดว่าน่าจะประมาณสักเกือบ เจ็ดโลได้นะ ประมาณ โอเค งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับเจ้า Milwaukee M สิบสอง FVCL-0 ครับผม ครับ สวัสดีครับ